นี่นะครับ พอขันตัวกาแฟเข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะหน้าตาประมาณอย่างนี้ ด้านล่างเนี่ยเป็น หม้อต้มนะครับ อัดแรงดัน คือตัวน้ำเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ แล้วแรงดันก็สะสมอยู่อย่างนี้นะครับ จนขึ้นไปถึงประมาณ เกือบเก้าบาร์นะครับ อุณหภูมิในนี้จะขึ้นไปถึงประมาณเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา จากนั้นเขาจะมีคอยข้างในนะครับ เป็น heat exchanger คอยขึ้นไปลดอุณหภูมิ อุณหภูมิที่ลดขึ้นมาเนี่ยก่อนจะออกตัวข้างบนตรงเนี้ย มันจะลงมาอยู่ที่ เก้าสิบสาม องศาเซลเซียสพอดีเป๊ะนะครับ ระบบนี้ข้อดีก็คือเราไม่ต้องกังวลเรื่อง เราต้อง warm ตัว เครื่องไม้หรือน้ำอุณหภูมิน้ำที่ต้มจะลดเหลือกี่องศา เขาออกแบบข้างในมาเนี่ยให้มัน compact แต่ว่า precise นะ ก็คือแม่นยำเลยนะครับว่า ความดันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้า บาร์ตอนที่เริ่มน้ำเนี่ยเริ่มพุ่งขึ้นมา เนี่ยพุ่งขึ้นมาจากตรงนี้เนาะ พุ่งขึ้นมาแล้วก็ สกัดกาแฟนะครับ ออกแบบทั้ง เอ่อ ตัว เวลานะครับ ในการที่น้ำออกมาเนี่ยสกัดกาแฟมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ กว่าวิพอดีนะครับ แล้วก็ออกแบบที่ปริมาณน้ำ หลังจากน้ำที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย หม้อเขาจะมีขนาดที่พอดีนะครับ ใส่ไป หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำที่มันออกมาข้างบนเนี่ย มันจะออกมาประมาณ สามสิบห้า ถึง สี่สิบห้า มิลลิลิตร คือสกัดกาแฟออกมาได้ ristretto พอดีนะครับ คือจะเป็นช็อตที่เข้มข้นแล้วมี crema ตอนนี้นะครับสังเกตว่าเริ่มเดือดแล้วครับ ตอนนี้เวลาผ่านไป สี่ นาทีนิดๆนะครับ นะ เดี๋ยว จะให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ย พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ตัวที่มันเริ่มออกมาเนี่ย นี่ อุณหภูมิตรงนี้จะ เก้าสิบสาม ความดันสกัด เก้า บาร์พอดีนะครับ ก็จะเดือดพร้อมกับเครม่าที่ออกมา แล้วก็แผ่ว แผ่ว แล้วก็รอแป๊บหนึ่งจนมันเหมือนแบบน้ำมันไม่มีออกข้างบนมากกว่านี้แล้ว แล้วเราก็หยุด แล้วก็นำไปเท นะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว ห้า นาทีนะครับ อ่า เหมือนไม่มีน้ำออกมาจากข้างบนมากแล้วนะครับ ก็จะขออนุญาตปิดเตา จากนั้นเราก็จับครับ เนี่ยเราไปเท นี่จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ พอดีมันต้องควรจะจับสองหู แต่นี่ถ่ายไปด้วยให้เพื่อนๆดู นี่ นะครับ ถ่ายอย่างนี้ แล้ว เราก็นำไปเทครับ ข้อเสียของมันก็คือมันร้อนนะครับ ต้องทำงานด้วยความ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเทเสร็จแล้วประมาณ สี่สิบ กรัมนะครับ ครั้งนี้ เดี๋ยวมันจะมีออกมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเทตรงนั้นเพิ่มเข้าไปก็ได้ นะ นี่นะ มันจะออกมาได้อีกนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆแค่เนี้ย คุณภาพกำลังดีนะครับ แล้วเมื่อกี้สังเกตมันก็มี crema ออกมาด้วย แต่ตอนนี้ crema เริ่มยุบไป เนาะ แล้ว ไอ้ตรงเนี้ยเวลาล้างนะ เราก็สามารถ จับไอ้ตรง ตรงเนี้ย ที่เดิมนะครับ แล้วตูดเนี่ยไป run through ตัวน้ำที่ซิงค์ได้เลย นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ อืม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ พอดีทำมือเดียว จริงเขามีก้านมาให้จับสองอันมันจะค่อนข้างพอดี ประมาณนี้นะครับ ก็แค่นี้ครับ เวลาลดอุณหภูมิอย่างรวดเร็วที่ตูด นะ เสร็จแล้วครับ ก็นี่เป็นวิธีชงกาแฟของเครื่อง nine Barista นะครับ เดี๋ยวไปชิมกัน